วันที่ 15 ตุลาคม 2566 พระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองบาลีสนามหลวง ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีฉลองเปรียญธรรม พร้อมมอบโล่เกียรติบัตร และทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุ สามเณร และคฤหัสถ์ที่ผ่านการสอบประโยคบาลีสนามหลวง ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2566 ที่พระวิหารหลวง วัดสวนดอก พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส การจัดพิธีฉลองเปรียญธรรมประจำปีพุทธศักราช 2566 ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลี เพื่อธำรงพุทธศาสนา ซึ่งจัดขึ้นเพื่อแสดงมุทิตาจิต และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พระภิกษุสามเณร และผู้ที่สอบผ่านประโยคบาลีสนามหลวงและบาลีศึกษา ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน